ไปแจกก่อนฮอดแล้วค่ะ
ไม่อยู่ไสล่ะ
ถ่ายไปดู
คือสิหิวข้าวแรงเนาะ
ฮะ
คือสิหิวข้าว
โทรนำหนูประมาณตั้งแต่ตอนที่ขี่รถจากขอนแก่นกลับมานี่โทรนำหนูประมาณจักเป็นสิบสิบสายอะแล้วหนูก็บ่รับสายจั่งซี้นะแล้วก็โทรเบอร์มาหนูก็ส่งข้อความกลับไปบอกว่าเอ่ออิหยังเกาะก็ไม่ว่างรับสายจั่งซี้นะแต่ก่อน
แต่ก่อนนั้นนะ
แต่ก่อนอื่น ที่หนูสิเอาอันนั้นให้นางหนูเตรียมกันแล้วเป็นแผนซ้อนแผนนี่
อันนี้คือเอาให้เลาหล่อเลาก่อนแม่นบ่
เออให้ลองทีหนึ่งเดี๋ยวมันสิเฮ็ดจั่งใดแบบเทิงอารมณ์เสียว่าพี่หมวยบ่อยู่จั่งซี้นะเดี๋ยวมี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 กระเป๋าบ่
เอาไว้หลังล่ะก็ได้
เออเสียงไว้นะ
ไอ้ของแท้บ่นี่
แม่นนางของแท้ไม่
อืมมาเอาเม็ดใดมา
เป็นหยัง
เอาลูกว่าเนี่ยคนหิวข้าวว่านี่แล้วเนาะอืมซื้อแนวอยู่มากินบ่บัดนี้
บ่
บ่
อืม
บ่
เบิ่งบ่ได้มากินปลาเค็งนี่แต่ว่ากับมันแซ่บคือเก่า
แต่ที่ตวนเนาะ
สงสารเขาบ่นี่
ยิ้มก่อน
มายิ้มหยังศูนย์อยู่
ยิ้ม
ได้แนวมากินน่ะหาแนวมากินดู
ยิ้มใส่กล่องให้ข่อยก่อน
อืม
โอ้ยตั้งมือลุยป่าแหมเสียดอก
อืม
ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มทำไมวะอืม
เอา
อิหยัง
ยิ้มไป ยิ้มไป ยิ้มทำไมอ่ะ
อิหยังเนี่ย
เออ
กำลังกำลัง
ยิ้มก่อนยิ้มใส่กล้องถ้าบ่ยิ้มใส่กล้องก็ขึ้นมา
อ๋อ
ยิ้มเจ้าชู้ก่อน
<laughs> เขียวตกซักนะพะตกซักเอง
เนี่ยว่าอยากได้ก็เลยซื้อให้
อืม
บุ้ยดีปานใดเบิ่งสายชงนี่ต้องยกให้หลานเลยเดะ
อิหยังนี่
เจ้าอยากได้หลายๆบาทบ่แม่นติ
หกบาทเลยเดะนี่รู้บ่จักบาทนี่เจ็ดแปด
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทแปด
บาทพู้นน่ะ
แปดบาท
บาท
โอ้ย สมคักแปดบาทนี่
ป้าเจ้ากล้าโยนของที่ข้อยให้ทิ้งติ
เฮ้ย อิหยังอะ
บ่มีหยังแล้วซื้อมาเฮ็ดหยังนี่
หนูว่าซื่อๆ
กล่องเก่าตัวนี่จำได้
อุ้ยข้าวปลาให้
อู้
เออกินต่อบ่สนใจแม่นบ่
เสียเวลา
เสียเวลาป๊าดพี่เหมยละวายจังสิเลยเด้
เสียเวลา
บ่สนใจข่อยเลย
บ่
ป้าหมกข้างสันเฮา
หาแนวมากิน
ปะ หมู่ข่อยไปก่อนเด้อข้างสัน
ไปใส่ไปเลย
เว้าใหม่ดู
ไปใส่ไปเลย
เอาจั่งซั้นติ
อืม
ปากกะสันมุก บ่สนใจอะไรก็สร้าง
อืม
ไปก็ไปซั้น
มีแนวมาตัวกู
อิหยังก่อ
มีแต่แนวมาตัว
อันนี้คือจมติ
อืมหิวเขาว่าตาย
ป้ามุกเข้า
ต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินนะ
ไปขึ้นรถ
อืม
ไป
บ่ต้องบ่ต้องนำนะ
บ่ต้องแนมนะ
ป๊าดหมาข่อยคือ
ของหาของปลอมเนี่ย
อาจจะคิดว่าข่อยสิใส่ของปลอมอยู่บ่
อืม
จะคือดูถูกข่อยแท้ ป้ามุก
เดี๋ยว
บ่บ่
บ่ต้องน
ไปนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยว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 
ต้องมาว่าของปลอมไม่อยู่บ่เสียน้ำใจแห้งไป
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดินหันหลังให้เดี๋ยวเขาก็แบนอีก
ของปลอม
ำอันนี้คือทองปลอมนะคะทุกคน
เออของปลอมบ่เป็นหยังค่ะแสนสถานบ่อยากได้ใครจังสันผู้ใดอยากได้กะคอมเมนต์มา
บ่ให้บ่ให้เอาบ่เอากันเลยตัว
เดี๋ยวดอกไม้สิแจกอีหยังก่อนนะ
ป๊าดคือหมาดแท้
บ่เอาก็ได้เว้าอีหลีนบ่ เอาก็เก็บกล้องเฮาหมกปะ บ่เอาก็บ่ต้องเอาใครจังซั่น
อืม
เสียน้ำใจข่อยคัก ปะ เขาบ่อยากได้ดอก อุตส่าห์ดันด้น ไปซื้อมาให้ไปเบิดมาเบิดมื้อ อยากได้ก็บ่ต้องเอา
แนมนำเห็นหยัง
ปะ ส่ำนั้นล่ะ มันบ่มีค่าหยังดอก ปะ
อ่ะเดี๋ยว อยากได้อยู่
มา
อยากได้อยู่ เอาเดี๋ยวไป เอารถไปไปไหนก็ไป แหละพ่อให้
ไปขึ้นรถ มันหมาด มันเฉียดว่าพี่หมวยบ่อยู่ มันหมาดแต่ว่ามันสิหมาดแต่ทางใด เหลียวนำบ่มุกมุกเหลียวนำบ่มุก
เหลียวนำกับคำเข้า มาอะไรมึง ว่าขวางก็จะ <laughs> อย่างคนในละครเลย เธออย่าไปนะไปไหน
อิหยัง บ่อยากได้บ่แม่นติ
เดี๋ยวคอยดึงคนดังออกให้เจ้ากัน
โอ้โห
บ่มีดอกปัญญาอ่อน
มีคนดังพู ได้
บ่มันของปลอม
ห้องไผ่
ข้อยเกลียดที่สุดคือคนดูถูกสิ่งที่ข้อยเฮ็ดให้
เดี๋ยวให้ถามกัน เฮ็ดให้อยุดอะแต่เอาเงินมาเอาเงินมาจากไหน
หนี ก็เงินข้อยมันเป็นหยัง
อยู่ในบัญชีไผ
บัญชีข้อย
แม่นอยู่เด้
เจ้าก็ไปเบิ่งแม่ว่าบัญชีเจ้ามันร่อยหรอบ่ไปเบิ่งแม่
ซื้อร้อยร้อยอยู่ดอก
บ่ได้เกี่ยวกับข้อยหนี
เอา
อุตส่าห์ไปซื้อมาให้แต่ขอนแก่นหนี เอามา
ขับรถอีสมไปก็ได้ฮะ
เออเว้าเล่นซื่อๆ เว้าเล่นซื่อๆอยากได้อยู่
บ่
เนาะ ขอซา
บ่
ที่รัก
คนอุตส่าห์มีน้ำใจไปซื้อมาให้ตั้งแต่อยู่ขอนแก่น
เอาก็บ่ได้ว่าหยังก็บ่รู้ว่าเจ้าไปไสมา
ก็บ่ต้องมาเว้าไปกินไปเค็งอยู่พุ่น
เอาก็ปลาเข็งพ่อซื้อมาเจ้าสิมาว่าหยัง เจ้ากินนำข่อยเด้อมื้อเช้า
กินแล้วมันเป็นหยังบัดทีนี้
ขอได้บ่ นะนะคนสวย
บ่
คนสวย
สิแจกเขาเจ้าเบิด
เอาแจกผู้ใด
ข้อยสิไปเฮ็ดมาเป็นเส้นละบาทแจกแฟนคลับข้อย
หืมเอาเจ้าอย่าเว้าซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้เจ้าได้แจกอีหลีเด้
ข้อยสิไปหามาแจกข้อยสิเอาเส้นนี้ล่ะไปแจกเพิ่น
เอาแล้วแต่ท่าน บ่ให้ ผัวสุดที่รักก็เอาไปแจกซะ
แล้วมันเว้าเข้าหูบ่
เอาข้อยก็เว้าข้อยบ่รู้ก็เจ้าเอาอิหยังมาให้ข้อยข้อยสิไปรู้ดิเนาะ ข้อยก็หิวทั้งหิวข้าวทั้งสูนเว้ย
ตามึงลอกแลกลอกแลก
เฮ็ดไปทั่วแท้
เสียน้ำใจนำมุก
ขอโทษ
หายให้เบิ่งก่อน
อย่ามาบังคับกูให้ยี่โตดโลก เอามาก็เอามาเถอะ
นั่นเปลี่ยนน้ำเสียงแล้ว
ยังสิเว้าบ่ม่วนนำข้อยอีกติ เว้าม่วนม่วนดู
พี่เหมยครับ ที่รัก
จักว่ามีอิหยังติดเต็มแข้วอยู่มุกกูละขี้เดียดให้ เทิงคาวปลา
ไหน เอาลงรถมาถอง กลับขึ้นรอเบิ่ง กลับขึ้นบ่ได้หรอกเสียบแล้วก็สตาร์ท เหยียบคลัตช์สตาร์ทขึ้นรอ
ข้อยบ่เคย
เหยียบคลัตช์ไป
คืน จักเที่ยดอก ขับรถบ่คืนล้อจักเที่ย
เอาอีก
อย่ามายุ่งนำข้อย
ขึ้นมาอีก เอาจกขึ้น ปิด
ข้อยก็ไปแบบถูๆไถๆนี่ล่ะ
กระจกขึ้น ขึ้นเลย กดขึ้น
เอามือเข้ามาก่อน
เอาเป็นบาติ
<laughs> มันหนีใจ
พี่มุยเลิกกุญแจให้เราจะคือว่าขับหนีแล้ว
บ่ลิโตนมัน
<laughs> มึงน่ะแบบ <laughs> เหมือนมีความหวังมาก
<laughs> ยิ้มรอๆกัน ปิดประตูรถให้แหน่คนขับรถ มีเงินบ่หลายดอก แต่ว่าก็อยากให้ซื่อๆ
จักบาทนี่
อยากได้ห้าบาทบ่แม่นติ
อืม
หรือจะเอาสิบบาทซั้น
อยากได้สิบบาทอยู่แล้ว
ยามสิไปอื้อ
อันนี้สิบบาทไหวไหม
หัวมังกร
ว้าไล่คือเท่
ใส่จั่งใดล่ะ
บ่ถูกเบิ่ง อืมเอาจะไปหมุนหลองซั่นไหมล่ะก็ดึงอันนี้ออกโอ้ยใส่ให้ก็ใส่บ่เป็นเนาะมันก็ อันนี้หมดแล้วเว้ย ไปหมุนทองออกมันก็ ทองมันก็สร้อยหมดแล้วเนาะ
อืม <laughs>
ขอบคุณนะขอบคุณนะ แต่ว่าอยากได้พระพระมาใส่ไหมได้บ่ ให้บ่ พระในคอนไหม แต่สิเหลี่ยมให้ใหม่ดอกคันมีโอกาส
ก็สิเอาเบิดซุอันปานนั้นเนาะ
ขอซะของเจ้าบ่ต้องใส่พระก็ได้ดอก
ข้อยก็เคยใส่เนาะ
อยากได้ เออสิเฮ็ดให้ดอกสิเอาท้าวเวสให้ดอก
อิหยังคือไปแหย่เตา
เนี่ยท้าวท้าวเวสอยู่ไสท้าวเวส ท้าวเวสอยู่ไส ท้าวเวสเนื้อเงินไหม
ที่อ้ายเอ็มให้
อืมสิเอาไปเหลี่ยมให้ดอก แต่ว่าอยากแขวนองค์นี้ ได้บ่
สูจะว่าผู้ใดเอากางเกงอิหยังให้มันใส่เบิ่งดู
เสือกับพอง
ว่ามันกางเกงเด็กน้อย เสื้อก็พองเสื้อ
ขี้พูด ฮึบไว้
ให้บ่
เดี๋ยวจั่งเอา
อยากได้แหมถอดให้ซะ
โอ้
ขอนะ ขอตรงนี้ล่ะ
ก็เลยสิได้เอานำกูไปเบิดทุกอย่างเนาะ
ว้ายจะจะปวดสาจะปวดสาเวลาเจ้าใส่มันหันจั่งซี้ มันก็เลย มัน มันบ่เคาะสร้อยเจ้ามันงาม มาใส่ข้อยข้อยดีกว่ามันยังโอเค เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นเจ้าใส่จั่งซี้ไปก่อน เดี๋ยวสิหาพระมาใส่ให้ดอก ข้อยก็ใส่ ใส่นี่ไปก่อน เห็นบ่ ข้อยมันใส่มันยังโอเค Yes sir Yes sir honey
แม่นบ่ล่ะหมก ฮะหมก
อิหยังเนี่ย
แม่นบ่หมก
อะไรเนี่ยแมน
รอไป
รอแล้วขอบคุณหลายๆครับ คิดว่าสิบ่มีโอกาสสิได้ใส่
อื
โอ้ย
ม
เอาเออเออเออพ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 อ
ข้อยถ่ายคลิปกับตั้งแต่ออกจากนี่ไปขอนแก่น
อีดีนะ
<laughs>
อืมโอเค
โอเค
บ่มีหยังสิเว้าดีใจ
คือเห็นน้ำเสียงแบบ
บ่เคยใส่
มึงอิหยังติดเฉียวดำๆนี่
บ่เคยใส่ทองจักเที่ยอุ๊ยตกใจหมด
แม่น
อืม
โอเค ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ
อ่า ดีใจหลายครับ ที่ดอกเหมยซื้อให้ ดีใจแรงบ่มีคำสิเว้า แต่ว่าเดี๋ยวสิผมสิไปเบิ่งเงินในบัญชีผมก่อนครับ ตอนนี้ครับ
<laughs>
ผมต้องไปเบิ่งเงินในบัญชีผมก่อนครับ
เป็นหยังคือต้องไปเบิ่ง
บ่รู้ครับ ผมเสียวสันหลังจั่งใดบุครับ
<laughs>
โอเคเนาะครับเนาะครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ ผมว่ามัน ผมว่า
<laughs>
น้ำเสียงแบบ <laughs> สิดีใจหรือสิอิหยังดี
อ่า ผมบ่ดีใจดอกครับ
ป๊าดไม่ดีใจเหรอ
ดีใจอยู่ แต่ไม่รู้จะเสียใจดีไหม เพราะว่า
ก็ต้องดีใจนั่นแหละ
มันมันเสียวสันหลังยังไงไม่รู้อะ เพราะว่า
ไม่หรอกมันไม่ใช่เงินคุณแล้วก็ไม่ใช่เงินในบัญชีแต่เป็นเงินเก็บหนูคนเดียว
อืม เหรอ
หนูเก็บเงินวันละสามสิบห้าบาทเพื่อจะซื้อทองให้ <laughs>
ไม่
โอเคครับผม อันนี้ก็เป็น ว่าอยากได้มื้อนั้นเขาก็จัดให้เรียบร้อยแล้วครับ
ป๊าด
ละเท่าไหร่จักบาทนี่
คืองามแท้
จักบาท
แสนกว่าแสนสี่แสน
แสนสี่
สี่ แสนสี่กว่า
ห้าบาทเด้
ขาดอีกอันนี้ก็เป็นแสนห้า
อืม
ขาดอีกห้าร้อยนั่นละก็ฮักนั่นละเห็นเฮ็ดงานเมื่อย
อื ม
อุ้ยบักเห็บตินี่
บ่แม่น
บ่
บักเห็บจะมากัดหยังกับเสียก่อน โอเคครับผมฝากติดตามนำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ โอ๊ย ดีใจหลายๆ มีผู้สาวเปย์ทอง